มาถึงแล้วครับร้านที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้สวัสดีครับคุณแมน
ครับผมสวัสดีครับ
ร้านนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดใครมาเนี่ยนะก็จะบอกว่าโอ๊ยเป็นร้านดูผ่านๆเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแต่จริงๆเปิดมาแล้วมีอายุถึง
ครับผม แปดสิบแปดสิบกว่าปีแล้วฮะ
แปดสิบกว่าปีที่ผมมาเนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีเอกลักษณ์หลายอย่างน่าสนใจแล้วก็น่าที่จะมาลองชิมดูนะฮะอันดับแรกเลยคือขายเป็นก๋วยเตี๋ยวประเภทไหนครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวแคะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดใครเคยผ่านไปผ่านมาเนี่ยใกล้ๆใต้ทางด่วนแถวสี่พระยาเนี่ยคุณจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เปิดค่อนข้างจะโดดเดี่ยวนะ
ครับวัน stand
เปิดเปิดโดดเดี่ยว stand alone อยู่ตรงนี้แต่ว่าคนก็มากินกันเพราะว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เยอะ
ครับผม
นะฮะอย่างลูกชิ้นแคะท
ครับผม
ี่นี่เป็นมีประเภทไหนบ้างครับ
ก็มีอยู่ห้าชนิดนะครับผมมีลูกชิ้นปลา
มีอะไรบ้าง ครับ
ลูกชิ้นหมู
ครับ
ลูกชิ้นหมูทอด
ครับ
แล้วก็ลูกชิ้นหมูยัดไส้เต้าหู้ขาว
อ่า
ลูกชิ้นหมูยัดไส้เต้าหู้ทอด
นี่แหละถ้าลูกชิ้นแคะจริงๆจะต้องมีเต้าหู้เนี่ยแล้วก็ไปยัดไส้เป็นลูกชิ้นบวกกันเป็นลูกเดียวกัน
ครับผมครับ
นะแล้วเส้นล่ะคุณมีกี่เส้น
เส้นมีก็มีปกตินะครับผมก็คือเส้นหมี่นะครับเส้นบะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กอ่าแล้วก็จะมีมาม่ากับวุ้นเส้นเสริมขึ้นมานะครับเพื่อทันสมัยขึ้น
อ่า อ๋อนะฮะ ขออนุญาตดูนี่หน่อย
ครับ
นะร้อนๆนี่โอ้โหนี่เขาจะมีลูกชิ้นนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะในนี้มีสามแบบ
ครับผมอันนี้เป็น signature ของร้านคือเป็นขนมจีบ
เป็น signature เลย
เป็น signature เพราะทำเองหมดครับลูกชิ้นที่นี่ทำเองหมดทำตั้งแต่เช้านะครับแล้วขายพอบ่ายสามปุ๊บเราก็เก็บละ
อ๋อ ฮะ เห็นบอกตอนนี้มีคิดเมนูใหม่ขึ้นมา
ครับผมก็มีคิดเมนูขึ้นมาครับเพื่อให้ทันสมัยขึ้นก็คือว่าอ่าเป็นเมนูแปดเซียน
อ๋อ
ก็คือเราใส่ของแปดอย่าง
แปดอย่าง
ลงไปในชามเดียวกัน
มีอะไรบ้างอ่ะ
ครับมีก็มีลูกชิ้นเบสทั้งหมดห้าอย่างใช่ไหมครับแล้วก็มีบวกขนมจีบแล้วเราก็ใส่ไข่ดาวกับเกี๊ยวทอดลงไป
ครับอ่า อ่า
ก็คือเป็นแปดเซียนเหยียบเมคา
อ๋อ แปดเซียนเหยียบเมคานี่เป็นจานใหญ่เลย
เป็นจานใหญ่ครับผม
แต่ตรงเนี้ยบอกเลยว่าลูกชิ้นทุกอย่างเขาทำเองนะฮะแล้วก็คุณสามารถมาทานได้เป็นก๋วยเตี๋ยวแคะโบราณจริงๆน้ำซุปน้ำซุปนี่เป็นสูตรเฉพาะ
ครับ สูตรเฉพาะก็เป็นซุปน้ำใสครับเป็นซุปที่ใช้กระดูกหมูต้ม
อ๋อ ใช้กระดูกหมูต้มอ่ะคุณผู้ชมถ้ามีเวลาก็แวะมาได้นะครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวแคะแปดสิบปีแล้วครับร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ถนนสี่พระยานะครับใกล้กับแยกสี่แยกสี่พระยา
ครับ ครับ
นะครับผมจากเจริญกรุงมาเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาเข้ามานะครับอยู่ห่างจากสี่แยกประมาณร้อยเมตรครับอยู่ตรงบริเวณใต้ทางด่วน
อืม มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวแคะเจ้านี้ จริงๆเวลาทานก๋วยเตี๋ยวแคะก็ต้องทานเส้นหมี่นะ ทานเส้นหมี่ มันถึงจะเป็นแบบว่าได้ feel นะมีฟุ้นเนี่ยมีฟุ้นนะฮะ ลูกชิ้นร้านเนี้ย กับขนมจีบอะอร่อยมากนะผมอยากชิมลูกชิ้นก่อน โดยเฉพาะลูกชิ้นหมูทอด นี่ นี่เลย ตอนแรกนึกว่าลูกชิ้นปลาหมึกนะฮะแต่มันเป็นลูกชิ้นหมูทอดนะครับ อร่อยจริงก๋วยเตี๋ยวแคะที่ไรนะกินลูกชิ้นหมดก่อนทุกครั้งเลย เพราะลูกชิ้นเขาจะอร่อย แต่ผมชอบน้ำซุปเขานะ น้ำซุปเขาจะแบบว่า ใสๆ เชงๆอ่ะ มาถึงอันนี้บ้าง แปดเซียนเหยียบเมคา มีหลายไซส์มากเลยนะฮะ ไซส์นี่คือจักรพรรดิถ้าเกิดว่าคุณมาทั้งสิบคนนี่แนะนำนี่เลย เจ้ายุทธจักร กินหมดหรือเปล่านะฮะใหญ่อย่างนี้เลยโอ้โหเบลอเทอร์สองหน้าตากล้องได้เลยอะนะฮะใหญ่อย่างนี้เลยเวลากินเนี่ยที่ร้านก็จะมีถ้วยแบ่งมาให้เขาก็จะมีขนมจีบขนมจีบทอดนะฮะ มีลูกชิ้น มีเกี๊ยว มีลูกชิ้นเต้าหู้นะฮะ มีลูกชิ้นหมู นะฮะลูกชิ้นเต้าหู้ทอดลูกชิ้นหมูทอด แล้วก็มีไข่ดาว นี่ไข่ดาวปั๊บ แล้วเวลากินน่ะจะให้อร่อยนะคุณก็เจาะไข่ดาวใส่บะหมี่นี่แบบเนี้ย แล้วคุณก็มาปรุงข้างนอกได้เนี่ยคุณก็เจาะไข่ดาวโป๊ะ นี่ราดเลยบะหมี่อย่างงี้ นี่คลุกไป ใครไม่ชอบก็ไปปรุงหวานปรุงเผ็ดปรุงเปรี้ยวแล้วแต่นะฮะแต่อันดับแรกนะเดี๋ยวคุยหานี่ก่อน signature ร้านเขาคนมาสั่งเยอะมากตั้งแต่นั่งถ่ายทำมาเนี่ยขนมจีบบอกขนมจีบร้านเนี่ยอร่อย อร่อยจริงด้วย ดีงาม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยนะมาหลายๆคนอย่ามาคนเดียวนะแต่ขอบอกว่าถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแคะก็มาร้านนี้เลยนะผมว่ามัน ได้ feel มาก ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 